สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูอิง รัตพรหลินนะคะ และเช่นเคยค่ะนักเรียน คุณครูอิงก็มาพร้อมกับอาวี อาวีหายไปไหนคะนักเรียน มีใครเห็นอาวีบ้างเอ่ย เดี๋ยวคุณครูอิงขอตัวไปตามหาอาวีก่อนนะคะ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเย่ๆมอ
เอ
มอ
อาวี
มอมอมอ
โถมาดื่มนมอยู่ตรงนี้นี่เอง ครูอิงก็ตามหาอาวีอยู่
อาวีมาดื่มนมครับ ก็วันก่อนครูอิงให้เตรียมกล่องนมไว้ ผมดื่มนมหมดแล้ว ก็จะตัดกล่องนมแล้วล้างให้สะอาดเลยนะครับ
น่ารักจังเลยค่ะ นักเรียนและอาวีเคยสงสัยกันไหมคะว่า เพราะเหตุใดกล่องนมจึงใช้ใส่นมแล้วไม่รั่วซึม
อาวีก็สงสัยเหมือนกันครับ อาวีคิดมาตลอดว่ากล่องนมน่าจะทำมาจากกระดาษ แต่กระดาษมันดูดซับน้ำ ถ้าใส่นมลงไปมันต้องรั่ว เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรเคลือบกระดาษไว้ครับ
มาค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรากับอาวี่นะคะ มาหาคำตอบสิ่งที่เราสงสัยร่วมกันนะคะ ไปกันค่ะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะได้มาสังเกตและอธิบาย สมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ทำวัตถุกันนะคะ ในกิจกรรมที่หนึ่ง การดูดซับน้ำของวัสดุเป็นอย่างไร ตอนที่สองค่ะ
ครูอิงครับ เพื่อนๆบางคนเหมือนจะยังไม่เข้าใจคำว่า วัสดุกับวัตถุนะครับ
งั้นเดี๋ยวอาวีมาช่วยคุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูกับอาวีพูดให้ฟังเนี่ยก็กลัวว่าจะน่าเบื่อ งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาวัตถุกับวัสดุที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้กันดีกว่านะคะ อย่างในรูปนี้อาวีและนักเรียนเห็นวัตถุอะไรบ้างเอ่ย
เสื้อกันฝน รองเท้าบูท และก็ร่มครับ
เก่งมากค่ะ นักเรียนก็คงจะตอบได้เหมือนกันใช่ไหมคะ คุณครูอิงขอปรบมือให้ดังๆเลยทั้งอาวีแล้วก็นักเรียนเลยค่ะ เอ ทีนี้นักเรียนกับอาวีลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่า วัตถุเหล่านี้เนี่ยทำจากวัสดุอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ อย่างเสื้อกันฝนทำจากวัสดุอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ค่ะ เสื้อกันฝนนะคะ ก็ทำจากพลาสติก ค่ะ แล้วรองเท้าบูทล่ะคะ ค่ะ รองเท้าบูทเนี่ยก็ทำจากยาง แล้ว ร่มล่ะคะ ทำจากวัสดุอะไรเอ่ย
ค่ะ ร่มก็ทำจากผ้าร่ม และก็ยังมีคันร่มที่ทำจากโลหะ ส่วนที่จับก็ทำจากพลาสติกค่ะ
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือ วัตถุคือสิ่งของต่างๆที่ทำจากวัสดุ เช่น ผ้าร่ม พลาสติก ยาง ไม้ โลหะ ใช่ไหมล่ะครับครูอิง
โอ้เยี่ยมเลยค่ะอาวีและสิ่งที่เราจะมาตรวจสอบสมบัติการดูดซับน้ำกันในวันนี้นั่นก็คือ กล่องนมนั่นเองค่ะ เอ กล่องนมเนี่ย เป็นวัสดุหรือวัตถุนะ
วัตถุครับ
เก่งอีกแล้วเนี่ยและสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมเพิ่มเติมเพื่อมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะคะก็จะมีแก้วน้ำ น้ำสี กรรไกรแล้วก็ปากคีบค่ะหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะก็มีไม่กี่ขั้นตอนค่ะแล้วก็ไม่ยากเลยขั้นแรกนะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องตัดกล่องนมใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องสังเกตลักษณะของกล่องนมทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นอกจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องสังเกตสมบัติการดูดซับน้ำของกล่องนมทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะโดยการหยดน้ำสีลงบนกล่องนมทั้งด้านในและด้านนอกด้วยค่ะ และเช่นเคยนะคะนักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมนะคะเพื่อมา บันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เอ อาวี่ลองช่วยคุณครูดูแบบบันทึกหน่อยสิคะว่าการสังเกตลักษณะของกล่องนมเนี่ยเราต้องสังเกตอะไรบ้างนะ ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ประสาทสัมผัสของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตาหรือว่ามือหรือผิวหนังนะคะเพื่อดูว่ากล่องนมของเราเนี่ยแข็งหรือนุ่ม แล้วก็ใส ขุ่นหรือทึบหน้า แล้วก็พื้นผิวเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็อย่าลืมบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะแล้วนอกจากนี้ยังต้องบันทึกอะไรอีกนะคะ ใช่ค่ะเราจะต้อง บันทึกว่ากล่องนมทั้งด้านในและด้านนอกเนี่ย มีสมบัติการดูดซับน้ำเป็นอย่างไร ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาสนุกกันต่อนะคะ ระหว่างนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถกดพักวิดีโอก่อนได้นะคะ คุณครูอิงกับอาวีก็จะขอตัวไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันกับเด็กๆค่ะ ค่ะ จากการสังเกตกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนแล้วก็อาวี่
ด้านนอกของกล่องนม แข็ง ทึบ และก็มีผิวมันวาวครับ
อื ม
ส่วนด้านในลักษณะคล้ายกับด้านนอกเลยครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะ ได้คำตอบคล้ายๆกับอาวี่หรือเปล่าเอ่ย เอ แล้วสมบัติการดูดซับน้ำของกล่องนมทั้งด้านในและด้านนอกเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ไม่ดูดซับน้ำทั้งด้านในและด้านนอกเลยครับ
อืมแปลกมากเลยเนาะ วัสดุที่อาวี่บอกว่าคล้ายกระดาษอันนี้เนี่ย ไม่ดูดซับน้ำสีเลยทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก เอ นักเรียนและอาวี่สงสัยบ้างหรือเปล่าเอ่ยว่า กล่องนมเนี่ยทำจากวัสดุแค่หนึ่งชนิดหรือว่าหลายชนิดกัน และทั้งด้านในและด้านนอกของกล่องนมเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้างเอ่ย ถึงไม่ดูดซับน้ำเลยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในกิจกรรมกันนะคะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอากล่องนมเนี่ยมาตัด หลังจากนั้นก็จะมาแกะดูนะคะว่า กล่องนมเนี่ยทำจากวัสดุอะไรบ้างในแต่ละชั้นค่ะ ก็คือจะแกะทีละชั้นทีละชั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพยากรณ์กันค่ะว่า ถ้าเรานะคะนำน้ำสีเนี่ยมาหยดลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดนะคะ วัสดุใดบ้างที่จะดูดซับน้ำสี และวัสดุใดบ้างที่ไม่ดูดซับน้ำสีค่ะ ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ ก็อย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมด้วยนะคะ ค่ะ และในระหว่างที่นักเรียนนะคะ ไปแกะกล่องนมและพยากรณ์นะคะ คุณครูเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมพร้อมๆกับนักเรียนเลยค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอก่อนได้นะคะ และถ้าทำกิจกรรมเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ก็มากดเล่นต่อเพื่อมาสนุกกันต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาวี่แกะกล่องนมได้กี่ชั้นเอ่ย
อาวี่แกะได้สี่ชั้นเองครับ แต่อาวี่เห็นเพื่อนๆบางคนแกะได้หกชั้นเลยนะครับ แกะเก่งจริงๆเลยอะ
แต่คุณครูอะก็ทราบมาว่าบางคนนะคะแกะกล่องนมไปได้แค่สามชั้นเองอย่างน้อยๆก็น่าจะได้สักสามชั้นเนาะ อืมแล้วกล่องนมแต่ละชั้นที่อาวี่สังเกตเนี่ยทำจากวัสดุอะไรบ้างเอ่ย
ผิวนอกสุดของกล่องทั้งด้านนอกและด้านในมีพลาสติกเคลือบอยู่นะครับครูอิง และอาวี่ก็เจอกระดาษแทรกอยู่ชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งก็มีพลาสติกแทรกอยู่ด้วยครับ และก็ยังมีอลูมิเนียมฟอยล์อีกชั้นหนึ่งด้วยครับ โห ถ้าไม่ได้มาแกะเองเนี่ย อาวี่ไม่รู้เลยนะครับ ว่ากล่องนมน่ะประกอบด้วยวัสดุหลายชนิดขนาดนี้
ค่ะจากกิจกรรมที่เราทำกันไปเมื่อครั้งก่อนนะคะในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราก็พบว่ากระดาษดูดซับน้ำได้ส่วนอลูมิเนียมฟอยล์และพลาสติกเนี่ยไม่ดูดซับน้ำนักเรียนลองพยากรณ์ดูสิคะว่าวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมที่นักเรียน แกะออกมาได้เนี่ยมีวัสดุใดบ้างที่ถ้าเราหยดน้ำสีลงไปแล้วเนี่ยจะดูดซับน้ำและวัสดุใดบ้างที่ไม่ดูดซับน้ำและอย่าลืมบันทึกผลการพยากรณ์ด้วยนะคะ เอแต่คุณครูอิงว่านักเรียนกับอาวีเนี่ยจะต้องพยากรณ์กันเสร็จแล้วเรียบร้อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เสร็จแล้วครับครูอิง
เก่งมากเลยค่ะนักเรียนแล้วก็อาวีงั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบการพยากรณ์ของเรากันดีกว่านะคะ เอ เราจะทดสอบกันยังไงดีนะ ใช่ค่ะเราก็จะตรวจสอบด้วยการหยดน้ำสีลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดกันนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวนักเรียนนะคะก็ไปเตรียมวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะมาตรวจสอบสมบัติการดูดซับน้ำกันโดยการหยดน้ำสีลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมแต่ละชนิดในจำนวนหยดที่เท่าๆกันนะคะ ค่ะถ้านักเรียนเข้าใจการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอก่อนได้นะคะและถ้าทำกิจกรรมเสร็จเมื่อไหร่นะคะก็สามารถมากดเล่นต่อนะคะแล้วก็มาสนุกกับคุณครูอิงแล้วก็อาวีต่อได้เลยค่ะ เป็นไงคะนักเรียนแล้วก็อาวี่ผลการทำกิจกรรมของเราเนี่ยเหมือนกับที่เราพยากรณ์ไว้หรือเปล่าเอ่ย
โอ้โห ครูอิงครับ อาวีเนี่ย พยากรณ์ไว้ถูกหมดเลยนะครับ
โห ไม่ค่อยเลยนะอาวี่ไหนไหนคุณครูขอดูผลการทำกิจกรรมหน่อยสิคะ อืมพออาวี่หยดน้ำสีลงบนชั้นของกระดาษเหมือนกับว่าน้ำสีเนี่ยกำลังจะหายไป แต่พอเราหยดน้ำสีลงบนชั้นของอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็ชั้นของพลาสติกนะคะ ขนาดของหยดน้ำสีเนี่ยเท่าเดิมเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะเรานักเรียนแล้วอาวีเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าน้ำสีที่อยู่บนชั้นของกระดาษเนี่ยหายไปไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
น้ำสีก็ต้องเข้าไปอยู่ในเนื้อกระดาษสิครับ เพราะอาวีเห็นกระดาษเปียก และปริมาณน้ำสีบนกระดาษก็น้อยลงด้วย แสดงว่ากระดาษดูดซับน้ำสีครับ
งั้นตอนนี้เนี่ยนักเรียนกับอาวีบอกคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมชนิดใดดูดซับน้ำได้และวัสดุชนิดใดดูดซับน้ำไม่ได้
กระดาษดูดซับน้ำได้ครับ ส่วนพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเรียนแล้วก็อาวีเลยค่ะ เราลองมาดูคำถามที่คุณครูถามไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเพราะเหตุใด กล่องนมซึ่งประกอบด้วยวัสดุที่ดูดซับน้ำได้และดูดซับน้ำไม่ได้เนี่ย จึงใช้ใส่นมแล้วไม่รั่วไม่ซึม คุณครูอิงว่าเด็กๆกับอาวีต้องตอบคุณครูได้แล้วแน่ๆเลยค่ะ
เพราะกล่องนมประกอบด้วยชั้นวัสดุหลายชั้น วัสดุที่ใช้ทำกล่องนม ทั้งชั้นด้านนอกสุดและด้านในสุดคือพลาสติก
อืม
ซึ่งไม่ดูดซับน้ำ ส่วนชั้นระหว่างพลาสติก คือชั้นที่ทำจากกระดาษและอลูมิเนียมฟอยล์ พลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำ จึงทำให้กล่องนมไม่รั่วซึม และไม่ดูดซับนมที่บรรจุไว้ครับ
อืม โอ้โหคุณครูเนี่ยปรบมือให้กับนักเรียนกับอาวีไม่ทันแล้วนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็สรุปได้ว่า วัสดุที่ใช้ทำกล่องนมบางชนิดนะคะ มีสมบัติในการดูดซับน้ำได้บางชนิดก็ดูดซับน้ำไม่ได้ค่ะและเมื่อนำวัสดุเหล่านี้นะคะมาประกอบกันเป็นกล่องนมโดยการเรียงชั้นอย่างเหมาะสมนะคะเราก็จะได้กล่องนมที่บรรจุนมโดยที่ไม่ดูดซับนมที่บรรจุไว้ค่ะ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเย่เย่มอ มอ
แหมอาวี่ดื่มนมอย่างสบายใจเลยนะ
มอมอมอ ใช่ครับ ก็กล่องนมไม่รั่วซึม
ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ ก็อย่าลืมไปดื่มนมแบบอาวีกันนะคะ ค่ะ และถ้านักเรียนนะคะ อยากที่จะทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันไปแล้วในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมฉันรู้อะไร เพื่อมาตอบคำถามได้เลยค่ะ และในครั้งต่อไปนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้กันว่า เมื่อนำวัสดุหลายๆชนิดเนี่ยมาผสมกัน แล้ววัสดุที่ผสมกันแล้วเนี่ยจะมีสมบัติเป็นอย่างไร ฮันแน่ อยากที่จะไปเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ อดใจรอนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอิง แล้วก็อาวีต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ